เขาดูหอยกันเหรอ โอ้โห โบสีลูก
โอ้ยใส่หนาขนาด
เนี่ยช่างเอี่ยวเนี่ย
ลายอุ้ยทำไมท่อร้อนจังวะ
ของแท้เลยช่างเอี่ยวไปจับเลยก็ไหม้ลง
ไม่ไม่
มือแกจะไหม้
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอบถามก่อนว่าทำไมถึงต้องใส่โบสีลูก
ไม่รู้เลยผมยังไม่รู้เลย
รถแรงรถแรง
ต้องถามอู่
เดี๋ยวว่าจะใส่ห้าลูกแล้ว
ใส่ห้าลูก
เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ของผมห้าลูก
เสียตีกำแพงครับ
เออใส่ห้าลูก
เสียตีกำแพงครับเสียตีกำแพง
ไอ้นี่สี่สี่ตัวใช่ไหม
เออเดี๋ยวผมจะใส่ห้าลูกเลยช่างเอี่ยว
สี่ลูก
เออ
เดี๋ยวอยู่บ้านจะผูกให้เป็นราวเลยโบ
ติดไว้หมด
แล้วเสียงมันออกไงเนี่ย
นี่มันออกสองท่อเนี่ย
ใช่ไหม
จะเอายังไงเลย
<laughs> เออใช่
เออ
ได้การ
ได้การ ช่างเอี่ยวของแท้เนี่ย
โอ้ยังร้อนอยู่เลย
ต้องให้ช่างเอี่ยวลองคันนี้
อืม
ลองไม่ได้เดี๋ยวพัง
ช่างเอี่ยวลองสมบูรณ์แรงไหมของสาวนุ่นน่ะ
สมบุญ
สมบูรณ์สาวนุ่นน่ะแรงไหม
แรง
แรงเลย
แรง
ไม่ติดหน้าไม่อะไรเลย
ฮะ
ติดป่ะมันคล่องไหม
ติด ติดดินครับ
<laughs> มันคล่องดีไหม
คล่องไหมก็คล่องดูครับ
เริ่มเกี่ยวให้อยุธยา
สมบุญแล้วก็ ที่ลองก็ขับสมบุญ แล้วก็วรพจน์
ออกโช้คใช้ไฟฟ้า
ผมไม่เอาติ๊กเกอร์ช่างเอี่ยวมาเลยเนี่ย
ไม่มีเลยลืม เดี๋ยวมางวดหน้า
งวดหน้ามางานใหม่แล้วไม่มีแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้อ๋อใช้รีโมทเอา ผมอยากรู้อะทำไมถึงเขาต้องใส่ โบสีลูก
เสียตีกำแพง
สวยงาม
เมียด่าป่ะ
อันนี้อันนี้ขมุงดูอะไรครับเนี่ย
เมียไหนไอ้ก๊อต
ฮะ
ฮะ
เมีย มึงดูคนเมียเยอะครับ
ไอ ไหนคนไหน
เนี่ยครับเสียตีกำแพงครับ
นี่นะ
เนี่ยโคตรเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวงานเข้า
แบ่งผมสักคนได้ปะ
เนี่ย
เอาใจไหมล่ะ กล้าแบ่งเปล่า
ไม่มี
ตอนนี้ยังไม่คุยกับเขาเล่า
ไม่มีไม่มี
โอ้แค่นี้อายกล้องนี่แหละ
เดี๋ยวงานเข้า
เสียตีกำแพงครับ
เจริญการช่าง โอ้โหสายพาน หก สายพานฟัน ขนาดไม่แปลงนะเนี่ย ฟันยังขาวเลย
ต้องแปลงขาวนี่อีกนะ
ใช่
โอ้ มีแน่นอนจ้ะ
สุดจัด ความคิดเนาะ
ฮะ
ความคิดสุดยอดมากเลย ดูดิสายอะไรกับ เดินระบบแบบ เนียบมากเลย
นะ ขอต้องไปหาพี่แก่แล้วไปศึกษาแล้ว
ศึกษาว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เครื่องอะไร เจ โอ ไฟ เครื่องไฟ
บอกพี่
นี่ก็ตัดตัดเลเซอร์มันนะ
อ่าเขาตัดเลเซอร์
นี่
ของพี่ใช้มือ
เซ็นเซอร์อะไร
ตัดเลเซอร์
เหล็กเขาตัดเลเซอร์
ตัด
อ๋อ
บอกเฮีย
มันถึงได้เท่า
บอกเฮียเราต้องเหนือ
โอ้โห
เจ็ดลูกออกสูบกับลูกแล้วมารวมอีกลูก
โอ้โห
ทำได้แบบ เสมอกันมากเลยอ่ะ ปาด
จากรถข่าวเปิดนะ
รายละเอียดอันนี้มีเนียม อันนี้มีเนียมปะ
เนี่ยครับเป็นเลด
ยัง ก็แล้วเขาว่าจะไปคืนนี้รู้เรื่องไหม
เนียมเนียมเลด เนียม
เสร็จธุระดูว่าเผื่อไปเอง
เสียงคนละเรื่องเลย
แต่ไม่รู้เผื่อก็ไม่ได้ไปไปโตแล้วรถไปลอง
เสียงคนละเรื่องเลยครับ สุดจัด สุดจัด ใช้งานชั่วคราวเอา ขอสตาร์ทให้ฟังเสียงได้ไหมมันเป็นยังไง นี่ยิ่งเจริญการช่าง เฮ้ย อันนี้มันเป็นฟิล์มหรือว่าอะไรอ่ะ หลายค่ายเลยครับโอ้โห สมพงษ์การช่างตู้เป็นตู้เหลี่ยม ลำโพงเอ้ยลำโพงเทอร์โบ สุดจัดเลยลำโพงเอ้ยเทอร์โบสีลูก เทอร์โบสีลูกนี่ก็ของปาน ของปาน อือหือ นี่เป็นไฟอะไรอ่ะไฟรถบัส ไฟอย่างสวยเลย ไฟอย่างสวย คนมาดูเต็มเลยครับ ดูภายในครับ โอ้โห สวยงามครับ เสียแก่ ช่างแก่ สิทธิเจริญการช่าง
จริงนี่ นี่จริงเต่านี่รู้จัก นี่รู้จัก นั่นแหละมันคนทำ
อือหือ เครื่องเงาแวบเลย กิ๊กเลย นี่ก็รถ หัวลากนะครับรถเทรลเลอร์แต่ละคันก็เริ่มมาจอดเรียงกัน โอ้มีแมคโครด้วยฝั่งโน้น มีแมคโคร มันก็จะเป็นรถเล็ก เยอะ แล้วก็จะมีมอไซค์เขาแจกรางวัลด้วยหรือเปล่า เขาแจกรางวัลด้วยหรือเปล่า นี่ก็ทรัพย์เจริญนำโชค ของฝั่งนี้ ฝั่งโน้น ก็จะเป็นแมคโครแล้วก็ น่าจะ เป็นรถ กระแทกเล็ก ทางนี้ก็จะเป็นโซนรถเกี่ยว เป็นโซนรถเกี่ยวรถ เอ่อ ตัด ใบ แล้วก็ รถอัดฟาง รถอัดฟาง แต่ละค่ายแต่ละรุ่นโอ้โห มีแต่คัน สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งโน้นกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งโน้นกันครับ เฮ้ย รถแข่งเข้ามา อือหือ รถแข่งนี่ก็จะเป็นอะไรปั๊ม นี่ก็น่าจะเป็น มอไซค์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรแต่ง เดินดูรอบๆครับช่วงนี้ เดินดูรอบๆ ฝั่งโน้นก็จะเป็นอุปกรณ์ จัดจ้าน โอเคครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ